มีใครมาไหมครับ มีใครมาไหมครับ ไม่น่ามี <laughs> เรารีบไปดีกว่า เดี๋ยวจะดูอีกคู่หนึ่งต่อ เฮ้ย คุณเบนเบนโห หนูอ่ะ คุณเบนเบนมาดูผมด้วย ไปละนะ ไปละนะ ผมอ่านแชทไม่ได้แล้วนะครับ ขอบคุณคุณเบนเบนมากนะครับ ที่เข้ามาดูนะ ปกติช่องนี้แบบไม่ค่อยมีคนมาดูผมนะ <laughs> ไม่ค่อยมีคนมาดูผมเลยช่องนี้ โอเค ไปละ อ่านแชทไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวขอเข้าเกมเลยแล้วกัน อยู่ก่อน เนี่ยผมอยู่ผมอยู่ก่อนแป๊บนึงแต่เดี๋ยวผมอ่านแชทนะ เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวผมผมอ่านที่ผมโน้ตไว้นะ เดี๋ยว ตอนนี้มันจะอ่านแชทไม่ได้นะครับ บอกไว้ก่อนนะ ขอบคุณคุณเบนเบนมากนะครับ ที่มาอยู่นะ ดูจนจบก็ได้นะครับ โอเคครับ มาคุยเกมในวันนี้นะครับ ก็เป็นบาเลนเซียกับเซลตาบิงโก้นะ เอาจริงๆวันนี้ไม่ค่อยมีบอลจะดูนะ ผมก็เลย ต้องมาดูลีดลาลิก้านะครับ โอเค เปิดเกมมานะครับ เป็นเป็นฝั่งของบาเลนเซียนะ ที่เป็นเจ้าบ้านนะครับ ที่ทำได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ในนาทีที่หกนะครับ มีบาเลนเซียนะครับ บุกจากด้านซ้ายนะครับ แล้วก็โยนบอล โยนบอลมาด้านขวา จากนั้นอ่ะเขาว่า บอลมันมาถึงกาย่าเว้ย และกาย่าได้ลองแบบยิงแบบวอลเล่ลูกเนี้ยน่าได้มากนะครับ ลองไปดูในไฮไลท์นะ ลูกนี้น่าจะมีนะ เดี๋ยวดิ มาดูในเรื่องของเกม stat กันก่อนแล้วกันครับ ครองบอล สี่สิบห้าต่อ ห้าสิบห้า เหรอ เซลต้าทำได้ดีกว่าเหรอครับ แต่ โอกาสยิง สิบต่อเก้า นะ ตรงกรอบ สามต่อสาม คอร์เนอร์ สามต่อสาม การเซฟ สามต่อสอง แล้วก็ฟาวล์ ยี่สิบสองต่อสิบเก้า แต่ประตูโดยรวม บาเลนเซียนี่ชนะไป สองประตูต่อศูนย์นะครับ โอเค ต่อมาในนาทีที่สิบสองนะครับมีจังหวะของเซลต้านะลูกนี้ได้ยิงก็ติดบล็อกนะครับแล้วก็ ในนาทีที่สิบสามนะครับมีจังหวะของบาเลนเซียอีกแล้วบาเลนเซียอีกแล้วนะครับ เปิดบอลจากด้านข้างนะครับตอนแรกอ่ะคือมันจะแบบ มันไม่มีอะไรแล้วเว้ย คือเขาเปิดบอลมามันไม่มีอะไรแล้วเว้ยแต่กองหลังของเซลต้าบิงโก้เขาสกัดบอลไม่ดีอ่ะบอลมันไม่เข้าทางของบาเลนเซียแล้วก็ได้ ได้ซัดเต็มๆเลยนะครับแต่คนยิงมันยิงไม่ดีเองอ่ะบอลออกไปไหนก็ไม่รู้นะเสียดายมากครับลูกนี้นะ ยิงไม่ดีแต่น้ำหนักนี่แบบน้ำหนักแรงมากนะครับลูกนี้เสียดายเหมือนกัน ต่อมาในนาทีที่ยี่สิบแปดนะครับมีจังหวะของบาเลนเซียนะลูกนี้เล่นจากด้านเล่นจากกลางสนามครับโยนบอลยาวๆไปให้กาย่านะกาย่าวันนี้เติมเกมสนุกมากแล้วก็ เกมรับดีมากนะครับในกาย่าในวันนี้นะก็บาซ่านะผมเชียร์บาซ่ากับแมนยูใช่ไหมแล้วก็มีข่าวกับบาซ่าอยู่นะกาย่านะโจเซ่กาย่านะ ก็เลยตามมาดูนะเกมนี้เล่นดีครับทั้งบุกดีแล้วก็รับดีนะกาย่านะ โอเคโยนไปหากาย่านะวิ่งจนแบบ เกือบจะสุดเส้นหลังอะประมาณบริเวณตรงเนี้ยแล้วก็จากนั้นเขาก็ตบไปให้ตรงกลางเว้ย ด้านในมันมีเอ่อมาร์กอสอันเดส อยู่ข้างในเว้ยแล้วจากนั้นอ่ะเขาเลือกถามว่าเขายิงได้ไหมเขายิงได้นะเว้ยแต่เขาเลือกจะถวายพานไปให้เมสซี่โกเมสนะ ได้ยิงจ่อๆนะครับก็ขึ้นนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ ลูกนี้เหมือนจะใช้อกด้วยนะใช้อกในการแบบดันบอลเข้าไป เข้าประตูไปนะครับ ต่อจากนั้นน่ะก็มีจังหวะของผู้เล่นของเซลต้าบิงโก้เขาพยายามจะแบบ บอกกรรมการว่าเฮ้ยลูกนี้มันล้ำหน้านะหรือเปล่าอะไรแบบนี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ กรรมการก็ไปเช็ค วี อาร์ นะครับสุดท้ายก็ไม่ล้ำนะแล้วก็ได้ประตูไปนะครับ ต่อมาในนาทีที่สามสิบแปดนะครับมีจังหวะของเซลต้าบิงโก้นะบุกจากด้านข้างนะครับจากนั้นโยนบอลไปให้เพื่อนบอลถึงผู้เล่นของเซลต้านะถามว่าได้ยิงไหมก็ ก็ได้ยิงแหละแต่มัน ผมไม่รู้จะพูดไงอ่ะมันเหมือนเขาจะเน้นชัวร์ไปหน่อยอ่ะส่งไปให้โนริโต้แล้วอ่ะ ส่งไปให้โนริโต้จากนั้นอ่ะ บอลมันไม่ระยะมันไม่ถึงห้าหลา มันระยะมันไม่ถึงห้าหลาคือแบบ ยิงไปตรงตัวได้ไงก็ไม่รู้นะลูกเนี้ย ก็ยังหนึ่งประตูต่อศูนย์อยู่ครับ ต่อมาในนาทีที่สามสิบเก้านะครับ เป็นจังหวะของเซลต้านะโยนบอล จากด้านข้างนะครับลูกนี้ได้โหม่งนะแต่ก็ออกกรอบไปไกลนะ จบครึ่งแรกนะครับเป็นบาเลนเซียนะครับที่นำเซลต้าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ ต่อมาในนาทีที่ห้าสิบสี่นะครับมีจังหวะของเซลต้าบุกมาจากด้านข้างนะครับ จากจากนั้นนะครับคอสมาด้านในเนี่ยได้โหม่งแต่ลูกนี้โหม่งไม่ดีนะน้ำหนักเบาแล้วก็ไปตรงตัวของผู้รักษาประตูนะ ในนาทีที่หกสิบนะครับมีจังหวะของบาเลนเซียมาอีกแล้วนะ จากเอ่อจาก จากกลางนะเขาเขาเลี้ยงมาจากจากกลางสนามเลยอ่ะ เรียกว่าไงเนี่ยมันไม่ใช่กลางสนามอ่ะมัน มันบุกจากแดนกลางอ่ะเอออยู่ตรงเนี้ยบริเวณตรงเนี้ยครับ แล้วก็ตบไปให้ด้านข้างนะด้านขวา คือตรงนั้นน่ะผู้เล่นของบาเลนเซีย เอาเอาตรงๆเลยคือแบบมีเวลามีเวลามากอ่ะ จะแบบจะเปิดยังไงดีจะแบบเลือกใครดีคือ ผู้เล่นของเซลต้าบิงโก้มันไม่ มันไม่มาบีบเลยอ่ะสุดท้ายก็ได้เปิดบอลไปแล้วก็เข้าไปตรงกลางนะครับ แล้วก็เป็น อาราโคนะครับที่เป็นกองหลังของเซลต้าบิโก้พยายามเขาพยายามจะโหม่งบอลเพื่อสกัด แต่โหม่ง โหม่งยังไงไม่รู้ไปเข้าทางตัวเองนะโหม่งอย่างแบบ สวยเลยนะผมว่าสวยนะผมว่าเขาโหม่งไม่ดีอ่ะขึ้นนำไปสองประตูต่อศูนย์นะครับจากเอ่อ โอนโกของอาราโคนะ อาราโคของเซลตานะไม่ใช่อาราโคของบาซ่านะครับ ต่อมาในนาทีที่เจ็ดสิบสี่นะครับมีจังหวะของบาเลนเซียบุกมาจากด้านข้างนะครับ เหมือนเดิมนะกองหลังของเซลตาบิโก้ก็ เกมนี้เกมนี้เขาดูเล่นกันแปลกๆนะ บอลชุลมุนดีที่เตะออกไปได้ทันนะครับ แล้วก็ในนาทีที่แปดสิบเจ็ดนะครับมีจังหวะของลาซิสนะ ตัดบอลได้แล้วก็เลือกยิงเองนะครับลูกเนี้ยมันเป็นลูกที่แบบ เพื่อนเพื่อนเติมด้านขวาก็มีด้านซ้ายก็มีแต่ไม่ส่งนะเลือกจะยิงเองนะครับก็ออกบอลไปไกลนะ ก็จบเกมนะครับ บาเลนเซียเอาชนะเซลตาบิโก้ไปสองประตูต่อศูนย์ ยังอยู่หรือเปล่าคุณเบนเบน หรือไปแล้ว ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ ในเกมนี้ผมขอชมนะในส่วนของเอ่อ ดูจากจังหวะดิดูจากการคอมบอลจังหวะการยิงทุกอย่างอ่ะมันพอๆกันด้วยเผลอๆเซลต้าบิงโก้อ่ะทำได้ดีกว่าด้วยซ้ำ แต่แต่ด้วยสกอร์รวมมันจบที่สองประตูต่อศูนย์ผมขอชมกองหลังของวาเลนเซียนะเกมนี้เล่นดีมากครับเซลต้าบิงโก้เขาพยายามจะเจาะเว้ย เขาพยายามจะเจาะ แต่สุดท้ายยิงไปก็ติดบล็อก ยิงไปก็ติดบล็อกมีจังหวะแบบเอ่อ ถามว่าจังหวะมีนอกจากนั้นไหมก็มีนะแต่เป็นจังหวะแบบติดบล็อกทั้งนั้นเลยครับนอกนั้นจะเป็นแบบจังหวะที่ผมเอามาพูดในกะกีนี้นะครับ แล้วก็กองหลังของเซลต้าบิงโก้เกมนี้ค่อนข้างที่จะแปลกนะ แล้วก็ ทุกคนอ่ะผมว่าเขาไม่ยอมเขาไม่ค่อยจะบีบบีบในส่วนของบาเลนเซียเท่าไหร่กองหลังก็เล่นแบบแปลกๆแบบ เข้าบอลกันแปลกๆบางจังหวะก็เล่นกันชุลมุนเหมือนจะเสียเสียสมาธิไปงงๆนะผม นัดนี้นะสำหรับเซลต้าบิงโก้นะครับแต่ก็เอาจริงๆเกมนี้มันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากเพราะว่าทั้งสองทีมก็ ไม่ได้แบบลุ้นอะไรมากมายนะในเกมสุดท้ายนะครับ ในส่วนของกาย่านะกาย่าเกมนี้ค่อนข้างเล่นดีนะครับเกมรับก็ดีแล้วก็บุกได้ดีนะ ถ้าสังเกตหลายๆเอ่อหลายๆจังหวะทั้งบาเลนเซียแล้วก็เซลตาบิโก้เขาพยายามจะ เล่นจากด้านข้างแล้วก็เปิดมาตรงกลางนะ ซึ่งถามว่าอืม บาเลนเซียรับดีแต่เซลตาบิโก้เนี่ยคือปัญหาหลักเลยในเกมนี้นะก็จบเกมนะครับสองประตูต่อศูนย์นะมันมันไม่ได้ลุ้นอะไรอยู่แล้วผมก็ ไม่รู้จะลง detail ไปเพื่ออะไรนะ โอเค ยังอยู่ไหมหรือว่าไปแล้ว ถ้าเอ่อถ้าตีสามถ้าตีสามผมมาอีกรอบนึงผมไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะถ้ามาก็คือ ผมขยันนะแต่ถ้าไม่มาก็คือผมขี้เกียจนะเอาเป็นแบบนี้แล้วกัน โอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับ ไปละ